นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เดียวก็จะนำหัวเชื้อ fishingEZ ครับ สำหรับตกปลาบึกนี่แหละ ก็จะมาตกปลาสวายให้ดู ทีนี้หัวเชื้อ fishingEZ เนี่ยมันก็สามารถตกได้ทั้งปลาสวายปลาบึก แล้วก็ปลาเกล็ดด้วยนะครับ ปลาเกล็ดก็ชอบกิน ปลาเกล็ดเนี่ยเราสามารถตกแบบสปิวหรือชิงหลิวก็ได้ โดยที่ไม่ต้องผสมลำเลย ใช้หัวเชื้อเนี่ยครับเพียวๆเลยผสมละผสมน้ำ ขยี้ให้เข้ากันแบบหมาดๆก็ใช้ได้ แต่วันนี้เดียวก็จะมาสาธิตการตกแบบ ตะกร้อนะครับสำหรับตกปลาสวาย ที่ใช้ก็คือนี่เป็นขนมปังครับ เป็นขนมปังขาวก็ได้นี่เป็นขนมปังข้าวโอ๊ต ก็ประมาณหนึ่งถังนะครับหนึ่งถัง ก็หัวเชื้อหนึ่งถุง เราก็กล่าวว่าขนมปังสักขนาดนี้ใส่สักครึ่งถุงก็พอ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปั้นยาก ใส่เข้าไปครึ่งถุงพอครับ ไม่ต้องใส่เยอะสำหรับตกปลาสวาย แค่นี้พอ ก็คนให้เข้ากันเลยครับ หัวเชื้อมันก็ไม่ได้กลิ่นจะแรงเหมือนกับหัวเชื้อขวดนะครับ แต่ว่า ปลากินดีเหมือนกัน แค่นี้เอง นี่ครับ ดูใกล้ๆนิดนึง มันก็จะมี อ่าเป็นหัวเชื้อเป็นผงๆแทรกอยู่ ทีนี้เวลาเราปั้นเราก็จะปั้นง่ายเหมือนเดิม ปั้นขนมปังง่ายเหมือนเดิม บีบอยู่เหมือนกันครับ วิธีการ ใช้งานนะครับ เราก็เลือกขนมปังแผ่นมา หนึ่งแผ่นเด็ดออกนิดเดียวครับ ประมาณ หัวนิ้วมือหัวแม่โป้งนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จ เราพับครึ่ง พับครึ่งแล้วก็ใช้ตัวเบ็ด ลงไป แบบนี้นะครับ ให้ทะลุได้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็ พลิกเกี่ยวแบบนี้ เหมือนการตกปลาสวายทั่วไป พอได้แบบนี้เสร็จ พอเราพับครึ่งนี้เราคลี่ขนมปังครับ ให้มันมาหุ้มปลายเกสรเบ็ด มันก็จะได้แบบนี้ เวลามันลอยมันก็จะพลิ้วในน้ำ ปลามันเห็นก็นึกว่าเศษขนมปังก็ขึ้นมากินได้เลย การหุ้มตะกร้อครับ เดียวจะหุ้มตะกร้อเหมือนกับการตีลูกโดดนั่นแหละ เอาขนมปังนะครับวางบนมือเสร็จ เอาตะกร้อวางทับ ขนมปังนะครับ ว่าอ่าโรยทับอีกหนึ่งครั้งกำหนึ่งครั้งพอ กดหัวท้ายครับเหมือนเดิมกดตะเข็บข้าง เมื่อกดตะเข็บข้างเสร็จแล้ว เราใช้เนี่ยครับ เหยื่อเมื่อกี้ที่เราเพิ่งเกี่ยวไปปักด้านข้างครับ ใช้เกสรเบ็ดนะครับ เห็นอย่างนี้หน่อยปักลงไปเลย ปักลงไปที่ตัวเหยื่อแค่นี้เอง แล้วเราก็ดึง สายขึ้นมาให้ตึง เหยื่อจะลักษณะนี้แหละพอตีไปอ่ะเหยื่อที่เราเกี่ยวเบาๆเงี้ยมันจะแตกออกแล้วก็ อ่า ตัวเบ็ดที่เราเกี่ยวขนมปังไว้มันก็จะดีดออกมาด้วยทีนี้มันก็เหมือนกับว่า เหยื่อมันลอยข้างๆปลาก็จะมาเก็บกินมันจะไม่เข้าใกล้ใกล้ลูกหรอกเพราะมันจะระแวงมันจะเก็บกินด้านข้างนี้ มันก็จะโดนตัวเบ็ดเราทันที เดี๋ยวดูครับว่าจะกินเร็วแค่ไหน โอ้ เรามาถ่ายตอนปลาปลาขึ้นกิน ตอนปลาขึ้น จะเห็นว่า ปลามันขึ้นกินเหยื่อที่ผมตีลงไปมันขึ้นกินรอบๆเลย นะครับเนี่ยมันจะขึ้นมันจะขึ้นกินรอบๆเลยทีนี้พอเศษขนมปังที่มันหลุดออกมานะ ปลาก็จะไล่เก็บ พอเก็บเสร็จมันโดน ตัวเกี่ยวมันก็กินทันทีครับ ตอนนี้มันยังระแวงอยู่เพราะว่าเศษขนมปังมันยังออกด้านข้างไม่ไม่ดีเท่าไหร่ ตีแบบนี้ยืนถือคันรอได้เลยครับกินแน่นอน ปลาช่อนอีก ไม่ยันใครเปิดหน้า
หัวเชื้อ fishingEZ เยี่ยมค่ะ
เฮ้ยปลาอะไรเว้ย อืมออกไม่หยุดบอกเลยออกออกไม่หยุดบอกเลย
ออกไม่หยุดงานนี้ออกไม่หยุด
เฮ้ยออกไม่หยุดจริงๆนะเนี่ย
อืมอื้อหือ
โอ้ยปลาไม่เข้าเหรอวะ เบ็ดเบ็ดจะหมดเบ็ดจะหมดจะเสียของแล้ว ไปไป หาสายจะหมด ไม่มุดหรอกไม่มุดหรอกดูสายดีนะถ้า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 จะมุดดูดีนะ
จะมุดไม่มุดเนี่ย
ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อน ล้างค้างไว้ไม่ต้องไม่ต้องดีดมัน จะมุดจะมุดเร็วเร็ว จะมุดจะมุดโดนของเนี่ยโดนไอ้บึกแล้วน่ะ ไปไปเร็วๆไปไปตามไปตามไป ไปไป เฮ้ยเอาต้นไม้ดีๆนะเว้ย นี่โดนปลาบึกเฉย เอาเอาสายเก็บสายเก็บสาย
โดนของใหญ่แล้วครับงานนี้
เออให้ให้ให้อยู่ให้อยู่ตรงหน้าไว้ให้อยู่ตรงหน้าไว้นั่นแหละ ไปนู่นตามมันนั่นไป ผิดคิวอีกแล้วผิดคิวเป็นว่าเล่นเลยมึง เบรกเบรกคือแข็ง
เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมไปไม่หางหาง
โอ้ยไอ้บึกไอ้บึกใหญ่ เดี๋ยวตามจูงจูงควายไปก่อนจูงควายไปก่อน
เบรกไม่แข็งเลยนะไม่ต้อง ไม่ต้องอัดแล้วใช่ไหม หัวเชื้อตกปลาบึก fishingEZ เยี่ยมเลยครับ
ดัน
Fishing Easy เยี่ยม